ครับก็สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการปรับปุ่มนะให้แบบเล่นง่ายที่สุดนะสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับหรือว่าแบบใครที่อยากใช้ปุ่มแบบผมนะสังเกตดูนะครับ บางคนเนี่ยก็คือแบบส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เขาจะใช้เมาส์นะครับโดยการแบบเลื่อนมาแล้วก็เดินอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยใช้เมาส์เดินสังเกตดูที่คีย์บอร์ดนะครับส่วนของผมนะผมจะใช้แบบนี้นะก็คือเลื่อนไปเลยนะลูดไปเลยนะครับใช้ปุ่ม W เนี่ยลูดไปนะครับลูดเดินไปเดินไปนะสมมติว่ากดรองเท้านะก็กดตัว Z นะของชิ้นแรกเนี่ยสังเกตดูเดี๋ยว cooldown แป๊บนึง สังเกตดูนะครับชิ้นแรกนะชิ้นแรกของผมมันคือรองเท้าใช่ปะเราเดินมาเนี่ยลูดมาลูดมาในตัว S นะลูดมาแล้วก็กดชิ้นแรกปุ๊บเห็นนะ ตัว Z นะครับชิ้นที่2ครับตัว X ครับเห็นนะเห็นตัว X ปะชิ้นที่3ครับตัว C ครับเห็นนะ ชิ้นที่4ไม่มีนะโอเคแล้วก็เวลา combo skill ครับง่ายๆเลยนะสมมติว่าลิงใช่ปะ1 3 2 2เงี้ยสังเกตดู skill นะ skill แรกผมเนี่ยใช้เป็นตัว Q นะครับ skill 2เนี่ยใช้เป็น ตัว E นะก็3เนี่ยเป็น F มันจะอยู่ในห่วงนี้เลยนะในแป้นพิมพ์ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยสังเกตดูเนี่ยตัวเนี้ยคือแป้นพิมพ์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือแบบมีแค่เนี้ยช่องเก็บของที่ผมใช้เนี่ยจะมีทั้งหมด4ช่องก็คือ Z X C แล้วก็ V นะครับอันเนี้ยเห็นปะ อันนี้คือกด Z เห็นปะรองเท้าก็จะไปกด C ใช่ปะกด C ปุ๊บเนี่ยกด C มันก็จะติด PK คลิกมาปุ๊บเห็นปะอันนี้คือกด C นะครับอันนี้คือของมาเดี๋ยว combo ให้ดูนะครับลิงนะ combo ยังไง แล้วก็เสริมให้ด้วย combo ลิงนะเดี๋ยวนูออกแป๊บนึง combo ลิงนะครับง่ายๆเลยนะเดี๋ยว cooldown ออกแป๊บ ก็คือนะครับ1 3 2 2แล้วก็1เห็นนะโดนทุกดอกนะครับอันนี้คือแบบชุดเดียวตายเลย1 3 2 2 1ตีมันก็จะโดน stun อีกรอบหนึ่งอันนี้คือการ combo Monkey King นะครับ มาดูการกด สังเกตดู หน้าจอผมนะสังเกตดูหน้าจอผมจะเดินนำแบบนี้แล้วก็ลูดมาหาตัวลูดไปสมมติว่ามีการบวกจากด้านบนคลิกไปดูปุ๊บ กด N กลับมาหาตัวเองนะครับแล้วก็ลูดมานะครับลูดมามาแล้วแบบนี้นะครับกด C ครับบิงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยง่ายๆเลยนะ skill ก็ skill ขอเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ 1 3 2 2 1อันนี้คือปุ่มที่ผมใช้เนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นนะเดี๋ยวมาดูการปรับปุ่มกันนะครับเอาไปเล่นตามได้นะมันเล่นง่ายมากนะครับทุกคนคือไม่ต้องกดคีย์ลัดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ของเนี่ย ดูการใช้ของนะก็คือรองเท้าใช่ปะกด Z เนี่ยเห็นปะติดแล้วเห็นปะ เดี๋ยวนึงเอา cooldown ออกแป๊บ เนี่ยเห็นปะรองเท้าเนี่ยกด Z เดินมาคลิกมาดีขวดน้ำกด X เห็นนะไม่ต้องกดคีย์ลัดนะครับแล้วก็ PK กด C บิงมาแล้วนะครับ3 2 2เนี่ยง่ายๆนะครับไม่ยากนะเห็นปะกด X เนี่ยง่ายๆแค่นี้ เห็นปะ ไม่ต้องแบบมือแบบไม่ต้องจุกจิกกันเยอะนะครับอันนี้คือแบบ การปรับปุ่มแบบเทพปังปอนนะโอเคเดี๋ยวให้ดูว่าปรับยังไงบ้างนะครับ ปรับแต่งนะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ skill 1เนี่ยเป็นตัว Q นะครับ skill 2เป็นตัว E นะครับ skill 3เนี่ยเป็นตัว F นะแล้วก็ ulti เนี่ยเป็น Caps Lock ครับแล้วก็Smackdown เนี่ยเป็นเลข1นะแล้วก็โจมตีเป็นตัว R ครับช่องเก็บของก็มีทั้งหมดใช้แค่ 4 ช่องนะครับก็คือ Z X C V นะส่วนใครจะใช้แบบช่อง 5 ช่อง 6 ก็เสริมเข้าไปเอาก็ได้นะจะใช้ปุ่มไหนก็เสริมเข้าไปเอานะครับไม่ว่าจะเป็น alternate เฉยๆช่อง 5 ก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้สำคัญตรงนี้ สั่งหยุดสั่งหยุดก็สำคัญนะใช้เป็นตัว G นะครับมันจะติดกับตัว F พอดีเลยนะครับใช้เป็นตัว G นะสั่งหยุดนะแล้วก็ เนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้านซ้ายด้านหลังด้านขวาเนี่ยก็คือเลื่อนจอนั่นแหละ ปกติเราจะใช้เมาส์รูดอย่างนี้ใช่ปะเมาส์รูดไปอย่างนี้ใช่ปะแต่ผมจะใช้แบบก็คือตัวอักษรเอานะเป็น W A S D เหมือนแบบเล่นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไร FPS เลยแบบเดินหน้าก็คือ W ถอยหลังก็ตัว S นะครับมาทางขวาก็ตัว A นะครับเอ้ยทางซ้ายก็ตัว A ทางขวาก็ตัว D นะง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยกด W ปุ๊บขึ้นมากด S ปุ๊บลงมากด A ปุ๊บลงมาโดยที่เมาส์เราเนี่ยยังอยู่ตรงกลางแล้วก็ D ปุ๊บลงมามันทำให้ไวขึ้นนะครับก็คือ สังเกตดูนะ เมาส์อยู่นี้ใช่ปะเราลากจอไปปุ๊บเนี่ยถึงแล้วถ้าจะกดแบบแนวแบบเฉียงก็กดควบกันนะครับ WD นะครับ อันเนี้ยเห็นปะอันนี้คือเฉียงอันนี้เฉียงเนี่ย สังเกตแป้นพิมพ์นะเห็นปะกดควบได้นะครับง่ายๆเลยนะว่าบิงมาปุ๊บเนี่ยก็1 3นะครับแล้วก็2 2ง่ายๆเลยนะ กดตัว X นะครับเติมขวด แบบนี้เลยนะครับทุกคนหวานเจี๊ยบนะ
Bummer, bro. I can't do that.
เดี๋ยวลองค่าคองดู เลือดไม่ลดเลือดไม่ลด โอเคครับ ก็ตามนี้นะใครอยากไปเล่นด้วยก็ได้นะครับส่วนใครยังไม่เข้าใจตรงไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวจะแนะนำอีกรอบนึงนะครับว่า
ทัพหน้าต้องการกำลัง
ยังไงกันบ้างแต่ว่ามันจะมีอีกเพิ่มเติมนะอันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ส่วนพอเราเล่นเก่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีทั้งกดแท็บทั้งกดคีย์ลัดเพิ่มเติมที่แบบ ใช้แบบคลิปหลายตัวฮีโร่หลายตัวอะไรเงี้ยนะครับมันมีอีกนะแต่ว่าผมแนะนำแค่นี้ก่อนแค่นี้ 1,700 แน่นอนรับประกันนะครับขึ้น 1,700 ได้สบายนะครับนิ่มๆโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ว่าขอบคุณครับก็ได้นะครับบ๊ายบายทุกคน
ทัพหน้าต้องการกำลัง